ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่อธิบายต่อเนื่องมาจากคลิปวิธีการสมัครสมาชิกนะคะ หลังจากที่เราสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ดูแลระบบนะคะ แอดมินได้ยืนยันรับเราเข้าเป็นสมาชิกแล้วนะคะ เราก็จะมาล็อกอินใช้งานนะคะ คลิกมาที่เมนูล็อกอินค่ะนะคะ หลังจากนั้นใส่ชื่อผู้ใช้นะคะ ค่ะสำหรับรหัสผ่านรหัสลับตรงนี้นะคะ กรณีที่เรา มองไม่ชัดหรือว่าตัวหนังสือมันเบลอไปพร้อมกับพื้นหลังนะคะ เราสามารถกดปุ่มกดปุ่ม refresh ตรงนี้ได้เพื่อ ให้แน่ใจว่าเรามองชัดเจนนะคะ แล้วก็สังสังเกตตรงสถานะคีย์บอร์ดของเราด้วยนะคะ ว่าให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ คลิกเข้าสู่ระบบนะคะ หลังจากที่เราเข้าระบบเข้าระบบเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ในรายวิชานี้นะคะ นักเรียน การที่จะมาเพิ่มรายวิชาที่เราจะลงเรียนนะคะ เราก็มาที่ วิชาที่เปิดสอนก่อนอันดับแรกนะคะ กรณีที่เรานะคะสามารถที่จะค้นหารายวิชา โดยที่สามารถที่จะเลือกชื่ออาจารย์ผู้สอนนะคะ ที่เปิดอยู่หรือว่ากลุ่มสาระตรงนี้ได้ หรือสามารถมาที่ค้นหารายวิชานะคะ ก็จะมีวิชาที่เราลงทะเบียนเรียนนะคะ ในกรณีนี้ นักเรียนที่เราใช้เป็นตัวอย่างเนี่ยเขาเลือกเรียนลงทะเบียนการเขียนโปรแกรมภาษา ซี สอง ไปแล้ว เราก็มาดูตัวอย่างนะคะ สังเกตว่าเขาลงไปหนึ่ง หนึ่งวิชาเนี่ยรายวิชาที่เขาลงทะเบียนก็คือตรงนี้หนึ่งวิชา สมมุติเราลงเพิ่มเข้าไปในรายวิชาวิทยาการคำนวณหนึ่งนะคะ คลิกเข้าไปก็จะเลือกว่าเราอยู่กลุ่มไหนนะคะ กลุ่มหนึ่ง กลุ่มสอง กลุ่มสาม กลุ่มสี่ ซึ่งครูผู้สอนจะกำหนดนะคะ หลังจากนั้นก็คลิกลงทะเบียนนะคะ เมื่อคลิกลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว รายวิชาที่เราลงทะเบียน จะมาอยู่ในฝั่งซ้ายของหน้าต่างนะคะ อันนี้คือวิชาที่เราลงทะเบียนเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าเรียนในการ ในรายวิชาการเขียนโปรแกรมภาษา ซี สอง กันนะคะ สวัสดีค่ะ